ประเด็นคือตอนแรกเลยเนี่ยเราคิดว่าเหยื่อมีคนเดียวเหยื่อคือน้องเอ็มจำได้ใช่ไหมเปิดสภาพน้องเอ็มที่แก้มโยให้ดูหน่อยก็ได้คือน้องเอ็มเนี่ยมันไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมครับและผู้ชายคนนี้บอกว่าเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ คลินิกเสริมความงามสุดท้ายมันแหกตานะฮะมันไม่ได้เป็นเจ้าของคลินิกอะไรทั้งสิ้น คุณผู้ชมครับแล้วเรื่องย่อๆเลยอย่างแรกถ้าคุณผู้ชมจำเรื่องนี้ได้เอ็มบอกว่านัดเจอกันผ่านทางแอปตอนไปเจอก็แปลกเพราะว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันโยนคีย์การ์ดลงมาข้างล่างแล้วให้เอ็มเนี่ยเดินขึ้นไปโดยการเอาคีย์การ์ดแล้วขึ้นไปหามันข้างบนพอขึ้นไปถึงบนห้องปรากฏมันปิดไฟมืดหมดเลยแล้วก็มีการเหมือนชวนเล่นยาแล้วก็มีการโลมเล้ากันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะระหว่างกำลังโลมเล้าเนี่ยมันไม่ถูกใจนะฮะเหมือนทำให้มันไม่ดีมันก็ตบมันก็กระทืบสุดท้ายน้องกลัวมากลนลานเลยต้องโทรศัพท์หาเพื่อนพอมันได้ยินว่าเพื่อนน้องจะมาเนี่ยจริงๆมันขอคิดเงินด้วยนะเพราะมันบอกว่าตอนที่มันตบน้องเลือดน้องสาดกระเซ็นโดนโต๊ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วโต๊ะมันเสียหายมันขอเก็บ ห้าพัน นี่คือเหยื่อรายที่หนึ่งคุณผู้ชมครับหลังจากออกอากาศไปเราไปเจอเหยื่อรายที่สองเปิดเหยื่อรายที่สองขึ้นมาเลยฮะเหยื่อรายที่สองชื่อว่าคุณอาร์มคุณอาร์มวันนี้เปิดใจกับทางช่องแปดคุณผู้ชมจำเรื่องคีย์การ์ดที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังได้ใช่ไหมมันจะโยนคีย์การ์ดให้กับน้องเอ็มก่อนที่มันจะกระทืบของอาร์มนี่น่ากลัวกว่านี้อีกอาร์มเนี่ยก็โยนคีย์การ์ดเหมือนกันอาร์มบอกว่าพอดูข่าวตอนแรกผมว่าเอ๊ะทำไมไอ้คนอ้างว่าเป็น
ค่ะ อืม
ซี อี โอ คลินิกมันคุ้นๆกับคนที่มันเซ็กซาดิกกับเราเลยเพราะตั้งแต่ตอนเจอคือโยนคีย์การ์ดแล้วก็ให้น้องเนี่ยหยิบแล้วก็ขึ้นไปสแกนแล้วก็ขึ้นไปหามันแต่ของน้องแปลกกว่านี้ฮะน้องบอกยอมรับว่าพอขึ้นไปเสร็จ ปิดไฟเหมือนกันเลยระหว่างนั้นก็ชวนแบบโลมเล้ากันเนี่ยนะฮะ น้องยอมรับอย่างหนึ่งน้องอาจจะพลาดมาเล่นยา
อืม
จังหวะที่มันเล่นยาน้องก็ยอมรับว่ามันเหมือนกับมันตบอะแต่คนเราเวลาเมายาอาจจะแบบไม่ค่อยรู้สึกเนี่ยนะฮะแต่ก็รู้ว่ามันมันเล่นหนักเลยอะคุณผู้ชมฮะเล่นหนักก็คือทั้งต่อยทั้งเตะ
ค่ะ อืม
เหมือนคนชอบเห็นคู่รักเนี่ยบาดเจ็บน้องบอกที่มันน่ากลัวคือตัวเองเริ่มโดนกระทืบหนักขึ้นระหว่างกำลังมีเซ็กเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นสักพักบอกเอางี้ได้ไหม มีปืน
อืม
ขอยิงคุณหน่อยได้ไหมแล้วเรามามีเซ็กกัน
อืม
คุณผู้ชมฮะ เป็นท่านท่านยังอยากจะมีเซ็กกับมันต่อไปไหม
อืม
พี่ขอยิงหนูหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเรามามีอะไรกันต่อ
ค่ะ อืม
น้องบอกมันอยากยิงตรงแขนหรือจะเอาหัวดีมันถามจะเอาหัวไหม
อืม
มันจะได้เป็นเซ็กที่แบบลิ้มรสความเจ็บปวด
อืม
<laughs> เป็นเราเนี่ยนะหนีมาตั้งแต่โดนตบครั้งแรกฮะ <laughs> ยังโลมเล้ากับมันต่อนะฮะจนกระทั่งจะให้มันหยิบปืนสุดท้ายทำยังไงต่อยี่สิบสองชั่วโมงที่น้องอยู่ในห้อง
ค่ะ คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนโดนทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยข่มขู่ตบหน้าต่อยตีซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นเนี่ยนะคะ
โอ้โห
ซึ่งทางด้านของเอ่อน้องเนี่ยก็บอกว่าโทรให้แม่มารับ
อาร์ม
ตอนแรกแม่ก็ไม่กล้าบอกแม่มาทำอะไร
นี่นี่นี่ มันมีภาพหนึ่งขึ้นภาพเลือดเปื้อนที่นอนหน่อยดิ
อืม
เห็นบอกโดนเหมือนกันเลยนะฮะของเอ็มเนี่ยมันจะคิด
ใช่
ห้าพัน
ใช่ค่ะ
เลือดเปื้อนที่นอนทั้งที่มันตบน้องแล้วปรากฏน้องอาร์มก็โดนอีกเหมือนกันฮะ
ค่ะ
หวยนี่โคตรซาดิสเลยอะ ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าอีซออะไรเนี่ยเขาไปตรวจสอบแล้วเราตรวจสอบแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ ซี อี โอ นะฮะมันแหกตานะฮะ
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันแต่น้องตัดสินใจยอมโอนให้มันหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เพื่อจะให้ออกจากห้องฮะเพราะกลัวมันครับ
กลัวไง ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงน้องเหยื่อรายที่สองหน่อยสิ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่เกินเจอเขาว่าก็คือนัดมีอะไรกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องมันก็ปกติคือเขาก็เป็นคนปกติที่แบบนัดดีลก็จบเหมือนทั่วๆไปที่เราเคยทำมาอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจากรอบที่ผ่านมาล่าสุดที่ผมโดนนะก็คือเหมือนเหตุการณ์ล่าสุดเลย มีทางการโยนคีย์การ์ดลงมาให้ให้เราเอาขึ้นไปเอาเอาขึ้นไปหาเขาที่ห้อง พอขึ้นไปหาเขาที่ห้องอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีการถามว่าเออไฮไหม เรานี่ด้วยความที่แบบว่าเอออยากลองเพราะเราไม่เคยลองมาก่อนเราก็เออลองลองก็ได้เขาคงจะ take care เราดีเพราะรอบเพราะเรายังคิดเสมอว่ารอบก่อนเขาก็ take care เราดีรอบนี้น่าจะเป็นเหมือนกัน ก็เขาก็ไม่ถูกใจแล้วเขาก็เริ่มตบเรา ตบที่เข้าเข้าที่หน้าเราก่อน แล้วทีนี้หน้ามันก็ชาแล้วสักพักเขาก็มันก็หยุด แล้วจากนั้นเขาก็ชวนคุยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาเราเราก็เริ่มใหม่ลองอีกรอบ
อา แล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงที่ ร เขามาตบเราแบบเนี้ยครับ
มันด้วยของยาไงพี่
คือฤทธิ์ยาด้วยเราก็ไม่
ฤทธิ์ยาเราก็ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นเราก็โอเคได้ มันก็อึ้งแล้วเราก็เริ่มกลัวแล้ว แล้วพอจากนั้นเราก็เริ่มใหม่ แล้วทีนี้มันก็ไม่ถูกใจเขาก็เลยเริ่มต่อยเรา
ต่อยเลย
ต่อยที่ปากเราใช่ต่อยที่แก้มต่อยฝั่งนี้ แล้วสักพักหนึ่งจากนั้นมันก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าเราเขาทนไม่ไหวมั้งเขาก็ เตะเข้าที่หูเรา
เตะเลย
เตะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับล่าสุดคุณเอกภพเหลืองประเสริฐที่เข้าช่วยเหลือเคสนี้มีกี่รายที่โดนเซ็กซาดิส
อืม บอกว่าล่าสุดเนี่ยนะคะมีผู้เสียหายติดต่อมาแล้ว หกถึงเจ็ด คนนะคะที่ต้องการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอกภพก็เลยฝากบอกว่าถ้าใครเป็นผู้เสียหายของคนเนี้ยให้มาแจ้งคุณเอกภพด้วยค่ะ จะได้ไปดำเนินคดีด้วยกันเลยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเอาจริงเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์อ่ะคือทีวีเนี่ยมันจะมีกฎระเบียบของมันเยอะคุณผู้ชมฮะ
อืม อืม
แล้วบางทีก็อยากจะช่วยนะแต่เปิดไม่ได้เปิดเสร็จเดี๋ยวต้องไปขึ้นศาลอีกด้วยนะฮะจริงๆโซเชียลอ่ะ
ค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าศัลยกรรมจนหน้าตาดีขึ้นมันจะมีภาพอดีตของของบุคคลคนนี้ที่ถูกกล่าวอ้างซึ่งเห็นบอกว่าไหนเปิดภาพเปรียบเทียบหน่อยสิซึ่งเหยื่อก็บอกว่าคนนี้เขาชี้ตัวแล้วเขาจะดำเนินคดีขวามือคือปัจจุบันถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ซ้ายมือคืออดีต
อืม
ถ้าบางคนบอกเอ้ยก็ดูเขาโครงก็ดูดีอ่ะก็ใช่แต่ถ้าเปิดเปิดสีดำออกเนี่ยอดีตเนี่ยก็ไม่ได้บูลลี่นะอดีตเนี่ยต่างจากปัจจุบันเยอะ
อืม อา
คือเข้าใจว่าพึ่งหมอแล้วพอพึ่งหมอเยอะก็จะคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามนี่ฮะ